หลายๆคนนะคะ ดูนะ อ่า หลายคนครูคะกินนานๆหนูกลัวเพราะว่า แบบว่ามันต้องไปแช่น้ำร้อนน่ะเพราะหลายคนเคยได้ยินข่าวไงว่าซองชาทำมาจากเยื่อพลาสติกกินไปนานๆไปตกค้างกลัวไงทุกคนตื่นกลัว อีฉันก็กลัวค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นในครั้งที่ครั้งแรกเลยนะไม่ใช่เพิ่งมาทำครั้งแรกที่เริ่มผลิตเลยทุกคนเชื่อไหมว่าครูไปคุยกับคุณหมอก่อนที่ครูจะทำอะค่ะครูคุยกับโรงงานเลยคุยกับท่านหมอหมอที่เขาดูแลเรื่องการผลิตนะคะที่เขาดูแลครูบอกว่าครูไม่ต้องการสิ่งที่เป็นอันตรายทั้งนั้นนะเพราะครูกินเองไม่ได้คิดจะขายพวกคุณหรอก ไม่ต้องการอันตรายเพราะจะกินตลอดชีวิตอันนี้ไปพูดกับเขานะคะไปพูดกับเขาเลย จะกินตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นขอสิ่งที่ไม่ตกค้างขอที่ไม่อันตรายอะไรแบบนี้ทีนี้เขาเขาแนะนำว่าถ้างั้นน่ะต้องเอาเป็นเยื่อไม้แล้วแหละเพราะว่าเยื่อไม้แต่ต้นทุนสูงนะสู้ไหมนะคะทุกคนฟังนะต้นทุนสูงนะแต่ทำไปกินเองต้นทุนสูงคงไม่เป็นไรอ่ะอันนี้คือสิ่งที่คุยกับเขาเพราะไม่ได้ทำไปขายทุกคนนี่คือสิ่งที่ครูคุยกับ คุณหมอผู้ดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ที่เขาผลิตนะคะเขาเป็นพ่อบุญธรรมของน้องที่ครูผลิต ของโรงงานน้องที่ครูผลิตครั้งแรกนะคะครั้งแรกเลยแล้วคุณหมอบอกว่าอ๋อถ้างั้นทำกินเองอ่ะ ต้นทุนสูงไม่เป็นไรเนาะ เป็นการแล้ว ครูก็ถามว่ามันแตกต่างจากทั่วๆไปยังไงเขาบอกว่าทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะซึ่งเยื่อใบหม่อนเนี่ยต้องสั่งทำพิเศษสำหรับคนที่รักสุขภาพเท่านั้นสำสำหรับพวกที่ชอบออร์แกนิกสำหรับคนที่ชอบเกษตรอินทรีย์สำหรับคนที่ชอบที่ไม่ให้มีสารอะไรแบบนี้ค่ะในร่างกายเขาก็จะยอมลงทุนครูก็บอกว่าโอเคทุกคนคะ ต้นทุนต่างกันสมมุติ สมมุติว่าซองเนี้ยค่ะสมมุตินะคะซองกับเชือกเนี้ยค่ะ ในตลาดทั่วๆไปสมมุติว่าเราซื้อซองละห้าบาทสมมุตินะคะสมมุติว่าเราสั่งซื้อซองปกตินะไม่ใช่เยื่อใบหม่อนซองละห้าบาท อ่า เชือกและ กระดาษใบหม่อนนี้ค่ะทุกคนจะราคาสิบเอ็ดบาท มันไม่ใช่มากกว่ากันเท่านึงนะคะมันมากกว่ากันเท่านึงกับนิดนึง นั่นแสดงว่าทุกคน มันแพงกว่ากันจึงไม่มีคนทำ อ่าเกือบทุกแบรนด์ครูยังไม่เคยเห็นนะคะแต่แต่ถ้ามีครูขอโทษด้วยแต่ครูไม่เคยเห็นเพราะครู ไม่เคยเห็นใครที่ทำมาจากเยื่อใบหม่อนไม่เคยเห็นเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอที่แนะนำครูบอกว่าไม่ค่อยมีใครทำหรอกเพราะว่าต้นทุนมันจะสูงมาก แต่ถ้าทำกินเองอ่ะได้อันนี้คุณหมอแนะนำนะคะเพราะฉะนั้นตอนนั้นไม่ได้คิดจะขายพวกคุณจึงทำมากินเองเข้าใจนะคะจึงผลิตมากินเองจึงใช้เยื่อใบหม่อนและก็เชือกที่ทำมาจากเยื่อใบหม่อน ทุกคนคะ นี่คือ เยื่อใบหม่อนนะคะนั่นแสดงว่าเวลาเราจุ่มลงไปทุกคน ไม่มีเยื่อพลาสติกออกมา มีแต่เยื่อใบหม่อนนะคะที่มันจะออกมาจากน้ำบ้างอะไรบ้างซึ่งมันเป็นมันทานได้เข้าใจนะคะซึ่งมันทานได้มันผ่านกรรมวิธีที่ สามารถทำให้เราทานได้แต่ไม่ใช่ทานเยื่อใบหม่อนนะคะอ่าแต่ไม่ได้ทานเยื่อใบหม่อนนะแต่มันไม่ตกค้างโอเคนะเพราะฉะนั้นอุ่นใจทำไมครูถึงกินตลอดนะคะทีนี้ทุกคน ขาดไม่ได้ ดูนะคะพอเราอะลำไส้เราสะอาดทุกคนดูนะผิวหน้าผิวพรรณ ผิวพรรณสวยมากทุกคนมันเกิดจากการที่ครูขับของเสียออกไปแล้วเลือดดีน้ำเหลืองดีทุกคนเนียน